สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้จะชวนทุกคนมาฝึก yoga ในกลุ่มท่า Inversion ถ้าใครยังไม่กล้าขึ้น Headstand คลิปนี้จะเป็นการฝึก Inversion แบบง่ายๆ ที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ผ่อนคลายขาหลังและใจ เหมาะมากสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึก yoga เมื่อพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามา warm up ร่างกายด้วยท่ายืนก่อนค่ะ ยืนบนสุดของเสื่อเท้าชิดติดกัน แขนวางข้างลำตัว จากนั้นให้เราหายใจเข้าว่าสองแขนขึ้นสู่เพดาน หายใจออกลดแขนขวาลงไว้ข้างลำตัว แขนซ้ายเหยียดตรงข้างใบหู ชูแขนซ้ายขึ้น หายใจเข้า หายใจออกเอียงลำตัวไปทางด้านขวา ยืดเหยียดสีข้างด้านซ้ายไว้ เขม่วหน้าท้อง เก็บหน้าท้องไว้ตลอดเวลา รู้สึกถึงการยืดเหยียดสีข้างด้านซ้ายให้ลึกอีกนิดหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออก กลับมาตรงกลาง ยกแขนขวาขึ้นสูงสุดเพดาน แขนซ้ายวาด วางลงไว้ข้างลำตัว หายใจเข้าเหยียดตัวสูงขึ้นอีกนิดหนึ่ง หายใจออกเอียงลำตัวไปทางด้านซ้าย ผลักสะโพกไปทางด้านขวา สีข้างด้านขวาถูกยืดเหยียดหายใจเข้า หายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ ขออีกรอบหนึ่งค่ะ หายใจเข้าแขนขวาวางไว้ข้างลำตัว แขนซ้ายเหยียดสูงขึ้น หายใจออกเอี้ยวลำตัวไปทางด้านขวา สีข้างด้านซ้ายถูกยืดเหยียด เก็บหน้าท้องไว้ แขนขวาถ้าต้องการลงให้ลึกไต่นิ้วมือลงไปให้ไกลขึ้นอีกนิดหนึ่ง เพิ่มการยืดเหยียดสีข้างด้านซ้าย หายใจเข้า หายใจออกกลับมาตรงกลาง วาดแขนขวาขึ้นสู่เพดาน แขนซ้ายวางลงข้างลำตัว ยืดตัวให้สูงขึ้น หายใจเข้า หายใจออกเอี้ยวตัวไปทางด้านซ้าย สีข้างด้านขวาถูกยืดเหยียด เขม่วหน้าท้องไว้ หายใจเข้าไต่นิ้วมือลงไปไกลให้อีกนิดหนึ่ง ลงให้ลึกขึ้น หายใจเข้ากลับมาตรงกลาง จากนั้นวางแขนลงไว้ข้างลำตัว ต่อไปเราจะยืดทั้งตัวค่ะ หายใจเข้าวาดสองแขนขึ้นประสานนิ้วมือไว้ ผลักฝ่ามือขึ้น หายใจออกจากนั้นค่อยๆเขย่งปลายนิ้วเท้ายกส้นเท้าลอยขึ้น ทรงตัวไว้ที่ปลายนิ้วเท้า เขม่วหน้าท้องไว้ ผลักฝ่ามือขึ้นให้สูงที่สุดเท่าที่เราไหว หายใจออกคลายท่าค่ะ ขออีกรอบหนึ่งค่ะ หายใจเข้าประสานนิ้วมือ ผลักฝ่ามือขึ้นสู่ด้านบน หายใจออกค่อยๆยกส้นเท้า ยืนด้วยปลายนิ้วเท้า ผลักฝ่ามือขึ้นสูงอีกนิดหนึ่ง จากนั้นคลายท่าค่ะ ลดส้นเท้าลง เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ จากท่าตดาสนะแขนวางไว้ข้างลำตัว หายใจเข้าว่าสองแขนขึ้นสู่เพดาน ประกบฝ่ามือไว้ หายใจออกพับตัวลงที่ข้อต่อของสะโพก ฝ่ามือวางไว้บนหน้าแข้ง สายตามองตรงไปเจอกันที่ halfway lift หายใจเข้า หายใจออกวางฝ่ามือข้างฝ่าเท้า ถอยเท้าขวาเท้าซ้าย กลับไปเจอกันที่ Downward Facing Dog ค่ะ ค้างท่านี้ไว้สักครู่หนึ่ง ขาจะกางกว้างประมาณช่วงสะโพก กดส้นเท้าลงที่ท่า Downward Facing Dog เพื่อเป็นการยืดแฮมสตริงของขาทั้งสองข้าง เขม่าหน้าท้องไว้ใช้ฝ่ามือผลักสะโพกขึ้นให้สูงที่สุด เปิดช่วงหน้าอกไว้ ท่านี้เป็นท่า Inversion ศีรษะต่ำกว่าหัวใจ เขม่าหน้าท้องไว้ ใช้กำลังแขน ใช้กำลังขา ผลักสะโพกให้สูงขึ้นอีกนิดนึง หายใจเข้า หายใจออกจากนั้นค่อยๆลดหัวเข่าลง มาเจอกันที่ท่า Child Pose ค่ะ เป็นอีกท่าหนึ่งของท่า Inversion ขาหัวเข่ากางกว้างกว่าช่วงสะโพก หน้าผากวางที่พื้น แขนเหยียดตรงไปทางข้างหน้าคว่ำฝ่ามือลง พักอยู่ในท่า Child Pose สักครู่หนึ่งค่ะ จากนั้นค่อยๆผลักตัวขึ้นมาสู่ที่ท่า Tabletop หัวเข่าใต้สะโพก ฝ่ามือใต้หัวไหล่ เขม่าหน้าท้องไว้ เราจะกลับไปที่ท่า Downward Facing Dog อีกรอบหนึ่งค่ะ จากท่า Tabletop ให้เราจิกปลายนิ้วเท้าและผลักตัวกลับไปเจอกันที่ท่า Downward Facing Dog ค่ะ กลับมาที่ท่า Downward Facing Dog อีกรอบหนึ่งให้เรากดส้นเท้าของเราลงกับพื้นให้แน่นๆ เขม่าหน้าท้องไว้ส่งกำลังฝ่ามือและผลักสะโพกขึ้นสูงสู่เพดานให้สูงที่สุดเอาเท่าที่เราไหวค่ะ เปิดช่วงหน้าอกกลับมาเจอกันที่ท่า Inversion อีกรอบหนึ่ง ค้างท่านี้ไว้เดี๋ยวเราจะทำ Flow Child Pose Tabletop และ Downward Facing Dog อีกครั้งนะคะ ค้างอยู่ในท่า จากนั้นหายใจเข้า หายใจออกลดหัวเข่าลงกางหัวเข่าให้กว้างกว่าช่วงสะโพกไปเจอกันที่ท่า Child Pose ค่ะ กดก้นลงไปทับที่ส้นเท้า หน้าผากวางกับพื้นแขนเหยียดตรง คว่ำฝ่ามือลง Child Pose หายใจเข้า หายใจออกผลักตัวกลับมาสู่ท่า Tabletop หัวเข่าใต้สะโพกฝ่ามือใต้หัวไหล่เขม่าหน้าท้องไว้หายใจเข้า ขอโฟลว์แบบนี้อีกรอบหนึ่งค่ะ จิกปลายนิ้วเท้าในท่า Tabletop และผลักตัวกลับไปสู่ท่า Downward Facing Dog ค่ะ เขม่าหน้าท้องไว้กดส้นเท้าลงให้ติดพื้น ผลักก้นขึ้นสูงที่สุดเอาเท่าที่เราไหว หายใจเข้าเขม่าหน้าท้องไว้ ค่อยๆเปิดหน้าอก กดส้นเท้าลง หายใจออกลดหัวเข่าลง หัวเข่ากางกว้างกว่าช่วงสะโพก กดก้นลงไปทับส้นเท้าแขนเหยียดตรง คว่ำฝ่ามือลงวางหน้าผากลง Child Pose หายใจเข้า หายใจออกเลื่อนตัวกลับมาเจอกันที่ท่า Tabletop จิกปลายนิ้วเท้าไว้ หายใจเข้า หายใจออกกลับไปเจอกันที่ท่า Downward Facing Dog แล้วค้างท่านี้ไว้เลยค่ะ เราค้างอยู่ในท่า downward facing dog สัก สองถึงสาม ลมหายใจ ให้เรากดส้นเท้าของเราให้แนบพื้นให้มากที่สุด ใช้กำลังฝ่ามือผลักก้นขึ้นสูงที่สุด เอาเท่าที่เราไหว เปิดช่วงหน้าอก สายตามองไปที่ปลายนิ้วเท้า เขม่วหน้าท้องไว้ หายใจเข้า จากนั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่ท่า Inversion Standing Forward Fold ค่ะ ยกลอยขาซ้ายขึ้นมาหายใจเข้า หายใจออกก้าวขาซ้ายมาวางระหว่างมือและหมุนตัวไปทางด้านข้าง หายใจเข้า ให้เราเอามือจับเอวค่ะ แล้วค่อยๆพาตัวขึ้นมาสู่ท่ายืน เช็คปลายนิ้วเท้าไว้ ตอนนี้ขาจะกางกว้างกว่าช่วงสะโพก ปลายนิ้วชี้ตรงไปทางข้างหน้า เตรียมเข้าท่า standing forward fold มือจับเอวไว้หายใจเข้าลึกๆ แล้วยืดหน้าอกขึ้น หายใจออกจากนั้นค่อยๆเขม่วหน้าท้อง พับลำตัวลงที่ข้อต่อของสะโพก ศีรษะค่อยๆต่ำกว่าหัวใจเข้าสู่ท่า Inversion ท่านี้จะช่วยยืดกล้ามเนื้อหลังทั้งบนและล่าง เปิดหน้าอกและไหล่ ทำให้หายใจลึกขึ้น กระตุ้นการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงศีรษะ จะช่วยให้สมองสดชื่น รวมถึงยืดแฮมสตริงของเรา และเสริมความยืดหยุ่นของขาเขม่วหน้าท้อง ช่วยกระชับแกนกลางลำตัว หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกจากนั้นค่อยๆยกตัวกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้อ้อมแขนไปทางด้านหลังค่ะ ประสานนิ้วมือ เหยียดแขนให้ตรงหายใจเข้า ยืดหน้าอกขึ้น เปิดไหล่ สายตามองตรงไปทางข้างหน้า หายใจออกเขม่วหน้าท้อง และพับตัวลงที่ข้อต่อของสะโพก ยังคงอยู่ที่ท่า standing forward fold รู้สึกถึงการยืดเหยียดบริเวณกล้ามเนื้อหลัง หน้าอกและหัวไหล่ รวมถึงแฮมสตริงและขาหลังทั้งสองข้าง ปล่อยศีรษะลงอย่างผ่อนคลาย ใช้แรงโน้มถ่วงช่วยพาเราเข้าสู่ท่า Inversion หายใจเข้าเติมลมหายใจให้ลึกขึ้น หายใจออกปล่อยตัวให้คลายมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องลงลึกที่สุด เลือกระดับที่ร่างกายรู้สึกสบาย ค้างไว้สักครู่ค่ะ หายใจเข้า จากนั้นค่อยๆพาตัวเรากลับขึ้นมาสู่ท่ายืน คลายแขน คลายท่าค่ะ ค่อยๆพาเท้าของเรากลับมาชิดติดกัน ปรับร่างกายให้อยู่ในท่ายืนสักครู่หนึ่ง หายใจเข้าออกลึกๆ ยาวๆ จากนั้นค่อยๆพาตัวของเราลงสู่ท่า Child Pose นั่งทับบนส้นเท้าแขนเหยียดตรงไปทางข้างหน้าคว่ำฝ่ามือลง หัวเข่ากางกว้างกว่าช่วงสะโพกหน้าผากแตะพื้น ผ่อนคลายร่างกายผ่อนคลายหัวไหล่ เราจะจบกันด้วยท่า Child Pose วันนี้เราฝึกท่า Inversion แบบง่ายๆ เพื่อให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ลดความตึงของขาและแผ่นหลัง ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมฝึกด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ค่ะ Namaste.